สวัสดีครับ ก็หลังจากไปแคสอินทรีที่บางสะพานมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแล่ปลาอินทรีกินกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นปลาเนี่ยที่เราเก็บมานะครับ ที่เราทำอิคิชิเมะไล่เลือดออกมาเนี่ย เราก็ แช่น้ำแข็งมานะ อันนี้เป็นวันที่สองแล้ว ก็ล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำแค่ทีเดียวก็พอนะ ตรง ตรงนี้นะครับ ล้างทีนึงก็พอนะครับ ล้างสิ่งสกปรกออกนะ เดี๋ยวเราจะ แล่ปลานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือ อันดับแรกนะครับ เราก็มีดนะครับ สอดเข้าไปเนี่ยครับ ตรงนี้ นะแล้วเราก็ ผ่ามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็หักตรงคอเขานะครับ อ่าทีนี้เราก็จะได้ส่วนที่หัวที่มันหักออกมาแล้ว แล้วเราค่อยเอามีดนะครับ มาสอดตรงนี้อีกทีนึง นี้คีบว่ายน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ผ่า ก็ดึงออกมา อืมนี่ก็ไม่ค่อยมีเลือดนะ ก็มีนิดหน่อยแหละ ก็ล้างมีดบ่อยๆนะครับ แล้วก็ เช็ดด้วยก็ดีนะ ก็หั่น หั่นตรงเนี้ยครับ ตรงที่เป็นรอยเกี่ยวปลานะ หั่นมันออกนะครับ แล้วเราไปทอดตรงเนี้ย เพราะว่าเรามากินดิบมันจะไม่ดี ตอนเย็นนี้เด็กๆอยากทานซาชิมิ นี่สวยเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้มีไข่ด้วย หั่นตรง ออกนะครับ ตัวนี้เลือดเยอะไปหน่อย เพราะว่า จังหวะนั้นชุลมุน เก็บมาไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้ไล่เลือดไม่ค่อยดี นะเราก็แยกส่วนไว้นะครับ อยากกินซาชิมิยังไงเราก็มาทีหลัง นี่ครับ ได้แล้วปลาอินทรีสดๆนะครับ เดี๋ยวไปทานกันนะครับ ก็จะมากินซาชิมิอินทรีกันนะครับ เราก็ หั่นเลย อยากกินเท่าไหร่ก็หั่นนะครับ เราก็ค่อยๆแล่ไปนะครับ ทีละนิดทีละหน่อย เราอยากกินเท่าไหร่เราก็แล่ไปเท่านั้นนะครับ มันเราไม่ควรแล่หมดนะ แล้วก็เก็บไว้ติดกระดูกอย่างนี้แหละครับ ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆแล่ เอามือเนี่ยครับ ดึงมาอีกฝั่งหนึ่งนะ เนื้อมันจะเปิดแล้วก็จะทำให้แล่ง่ายนะครับ นี่ ได้แล้วครับ หนึ่งชิ้น ฝั่งหนึ่งด้วย นี่ครับ นะครับ แล่มาเลย นี่นะครับ นะ ก็เอากระดูกออกนะครับ ไอ้ตรงที่มันติดกระดูกเนี่ย อย่าไปทิ้งนะ ผมเอาไปทอด อร่อยมากนะครับ กินกรอบๆ กินได้ทั้งก้างเลยนะครับ ส่วนที่เป็นหนังเป็นอะไรเนี่ย ก็อย่าไปทิ้งมันนะครับ เนี่ยครับ อ่า นี่เราก็ได้แล้ว ซาชิมิ เราจะแล่ซาชิมิสองชิ้นนี้นะครับ ดู นะครับ อันนี้ก็ตัดกระดูกออกนะ แยกตรงนี้ก่อน ปึ๊บ กองไว้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เอาทิชชู่นะครับ เช็ดมีดบ่อยๆหน่อยนะ เพื่อความสะอาดนะครับ เราจะเอาหนังออกนะครับ อืม นี่ครับ ตรงหัวหัวนี่มันเอ็นเยอะนะ เราเอาไปทอดกิน นะครับ เราก็ แล่ได้เลยนะครับ แล่ได้เลยนะครับ มีน้องๆมาป่วนมารอกินแล้วครับ วางใส่จานนะครับ <laughs> เด็กๆอยู่เต็มบ้านเลยครับวันนี้ อืม ได้ปลาอัดวิดีโอไงลง YouTube นะครับ นะครับ ผมไม่ได้ตกแต่งจานนะ เพราะผมไม่มีฝีมือพอ อ่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ หนึ่งจาน อ่า ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันนะครับ นี่ซาชิมิ ปลาอินทรีนะครับ โอเค